สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการคันปา
สวัสดีค่ะ
กสวัสดียามเช้านะครับพี่ไปทำอะไรในกองเสื้อผ้าเนี่ย
พี่กำลังดูว่ามันทำไมมีเสื้อผ้าแขวนอยู่หลายราวอย่างนี้
เอามากองละครนี่คันปากของเรานะครับโอกาสพิเศษวันพิเศษวันอยู่แบบนี้มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆกันครับมาเยี่ยมกองละครกัน
อ๋อ วันนี้เรามาเยี่ยมกองละครอะไรคะ
เสน่ห์บางกอกเป็นละครเพล
โอ้ยร้องเพลงกันสนั่นเลยนะ
ง ซึ่งเราจะมาสนามมวยกันซึ่งพระเอกมาทำอะไรงงอะเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวขอขว้างไมค์ทิ้งก่อน
ทำไมอะ
นี่จริงๆแล้วคนที่เป็นนักร้องหรือว่าเป็นแบบละครเพลงเขาต้องร้องเพลงคุณพามาสนามมวย
นั่นสิเขามาทำอะไรที่สนามมวยแล้วดูซิว่าใครชกเฮ้ยพอสลันต่อยอยู่แผลไพรแผลไพรต่อยอยู่เข้าไปเชียร์ดูซิว่าอุ้ย
เฮ้ย แพ้ภัยจริงๆด้วยแล้วนอกจากนั้นต้องมีนักมวยมีอูพานุแล้วมีไม้แล้วก็มี
รู้ทางมีเรื่องจริงด้วย โอ้ย เบเบ้โอ้ยกุญแจซอน
เบเบ้มีหนุ่มมีคุณเอ้ย
โอ้ยเยอะแยะมากมายดูซิว่าไปทำอะไรนะครับเคลียร์เลยดีกว่า
ช่วงเมาส์ให้แซดสนับสนุนโดย แป้ง BSC White Pink BB D in 1นมถั่วเหลืองปรุงสำเร็จชนิดผง Be Nice ครีมอาบน้ำ Firm and White เครื่องปรับอากาศ Haier True Slane Coffee Block Burn Firm
โอ้โหคุณแจซอนคุณแจซอนร้องไห้
เศร้า
คุณแจซอนเชียร์พอร้องไห้
เฮ้ยกุญแจซอนเชียร์อย่างเงี้ยไม่รู้ว่า
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
inner เขาดูแรงมากเลย เออดีดีดี
เสน่ห์บางกอกจะบอกให้ผู้คนยุคใหม่เรียกกรุงเทพเมืองฟ้า ทั่วโลกเขาบอก
มีใครอยู่บ้างครับว้ายนักแสดงเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอ้โห เสน่ห์บางกอกข้างหน้านี่เป็นห้องกรรมการกับห้องแพทย์แต่ข้างในเป็นที่ซ่องสุมของนักแสดงกุญแจซอน ละครฮิตมากเสน่ห์บางกอกนะเอี่ยมติดตามตลอดนะเอี่ยม
สนุกมากเลยนี่น้องชายผมน้องชายผมไอ้พึ่ง
ครับ นี่ ไอ้เบิ้ง พี่น้องนี่หลานหน้าตาดีหมดเลย
ไม่ใช่นี่หลานหน้าตาดีหมดเลยใช่ไหมมันเกิด
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
จากน้าไงสายพันธุ์ดี
เหรอ
จ้า
เรื่องนี้นะครับเสน่ห์บางกอกเป็นแบบแนวลูกทุ่งแต่ละคนมีร้องเพลงนัททิวมีร้องเพลงบ้างไหมครับ
ซอนเลยครับต้องจัดไปทางซอนครับซอนร้องหนักครับ
ป๊าบ
ตัวแม่
ก็มีร้องเพลงครู่เพลงครู่
เพลงครู่
เพลงครู่สองเพลงเพลงเดี่ยวสองเพลงค่ะ
แล้วเวลาเราร้องปุ๊บเราต้องมีโลติดหัวไว้อย่างนี้ด้วยครับ
ไม่มีค่ะนี่คือเวลาก่อนเข้าฉากค่ะ
นี่เป็นรายการที่โชคดีมากนะฮะ
ทำไมครับ
ได้เห็นหน้าผากคุณแจซอนครับ
อ๋อปกติเขาจะปิดนี่
ปกติเขาห้ามเอาหน้ากากหน้าผากที่หน้ากากห้ามเอาหน้าผากออกทีวีฮะ
นี่ไงเห็นครึ่งเดียวให้เห็นครึ่งเดียว
นี่นะ
นี่แค่ครึ่งเดียวเหรอครับ อ๋อ
ไม่ทันเลยอ่ะ
เบเบ้
น้องนัททิวเบเบ้
นัททิวเบเบ้แล้วก็ลูกปัดนะครับ
อยู่ด้วยกันดีกว่า
เชิญนัท
มา
แย่น้ำตรงกลางเลยพี่หลินก็อุ้ย เนี่ยจะหาพระเอกไง ทำไมไม่ไหลไปทางเบเบ้วะ ทำไมไม่ไหลไปทางเบเบ้ เอางี้ครับทีนี้พี่หลินเดี๋ยวพี่หลินเล่นในเรื่องนี้เป็นอะไรครับ
เล่นเป็น ชะเอมค่ะ
ชะเอม
ชะเอมเป็น
ญาติกับใครครับ
เป็นแม่ของสองคนนี้
อ๋อแม่ลูกปัดกับไม้
เจ้าของค่ายมวย
เจ้าของค่ายมวยก็เลยวันนี้เป็นที่มาว่าวันนี้เราถึงที่มาที่สนามมวยแห่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีเพลงแบบว่าหากินประจำตัวไหมครับ มีไหมครับ
30ยังแจ๋ว
เขาร้องนะครับ เร็วเร็วเร็วขยับฟังพี่หลินขยับฟัง
ไอ้ลูกปัดเดี๋ยวลูกปัดร้องเพลงเพราะ
แอบรักคนมีเจ้าของนะคะสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะ แอบรักคนที่มีเจ้าของมนมองฤดีทุกวี่วัน
เพลงอะไรครับ
แอบรักคนมีเจ้าของ
แอบรักคนมีเจ้าของเหมือนอารมณ์ของนัททิวที่แอบรักเบเบ้อยู่ตอนนี้
ใช่แล้วหนูก็แอบรักพี่แพรแอบรักพระเอก
แอบรัก
ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าไม่รู้เรื่องจริงหรือในละครไม่รู้ว่า
ละคร
เพราะว่าคันปากเรารู้มาว่านัททิวเนี่ยมีแอบปลื้มนักแสดงคนหนึ่งในเรื่องนี้ ใครล่ะครับ
จริงเหรอ
พี่ โอ้แอบปลื้ม
ไม่ใช่พี่ลิน
แอบปลื้มเบเบ้ครับ
ทำไม
ทำไมเหรอตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วเห็นแบบเห็นเบเบ้เล่นเป็นนางเอก MV เป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆแล้วเราก็รู้สึกว่าน่ารักดีครับ
พอมาเจอจริงๆเป็นไงครับ
ก็ผิดหวัง
ว้าย ทำไมครับเบเบ้ ทำไมครับ
คือหนูพลาดเองค่ะหนูแสดงตัวตนออกไปเยอะไปหน่อย ก็แต่ความจริงเนี่ยรู้มาก่อนว่าเขาปลื้ม น่าจะแอบสักนิดนึง
ผิดหวังเมื่อกี้พูดเล่นผิดหวังเมื่อกี้พูดเล่นครับจริงๆแล้วเบเบ้เป็นคนแบบน่ารักมากแล้วก็รวมไปถึงคุณแม่เบเบ้ด้วยเพราะว่าเวลาผมมาเนี่ยผมจะชอบไปอยู่กับคุณแม่ของเบเบ้อะไรเงี้ย
คุณแม่เบเบ้จะคุยกับใครล่ะเข้ามาก็ต้อง
อันนี้คือทำอะไร
ถัก knitting ทั้งวันทั้งคืนเลยแม่เบ้ คุณไม้ครับคุณแต่งตัวเหมือนเป็นครูพละมากเลยครับ
ใช่จริง ๆ แล้วผมเป็นครูพละครับ
ว้ายจริงเหรอ
จริง ๆ แล้วเนี่ยผม
เดี๋ยวละครเรื่องก่อนนั้นนี่ก็เป็นครูพละ
ใช่ฮะเรื่องนี้ก็เป็นครูพละอีก แต่คือว่า
เกิดอะไรขึ้นกับคุณครับ
ก็คือลาออกจากครูพละแล้วครับตอนนี้ คือตอนนี้ลาออกจากครูพละแล้ว แล้วก็มาช่วยดูแลกิจการค่ายมวยของแม่
เรื่องนี้คุณเล่นลายเปล่า
ไม่ร้ายครับ เรื่องนี้คนดีครับ
คนดีใช่ป่ะ
ก็คอยช่วยเหลือ
ต้องอู้กับเมืองไหมเหมือนเรื่องนั้นอ่ะ
ไม่อู้ครับ เรื่องนี้ไม่อู้ครับ
ไม่อู้นะ
ครับทำงานครับ
แต่เมื่อกี้เห็นไม่อู้ทำงาน แล้ว character คุณมีชอบใครไหมครับคุณไม้
ก็ในเรื่องเนี่ยจะชอบสบายคอย take care ดูแลสบายตลอดเวลาก็คือน้อง
กลางคืนแต่งหญิงไงครับสบาย
ซอน ไม่ใช่ <laughs> คือน้องซอนครับก็นางเอกนั่นเองก็ดูแล take care ตลอด แล้วก็
เรื่องนี้ไม่ใช่ร้าย
ไม่ร้ายครับ
เป็นพ่อพระ
พ่อพระทุกอย่าง
จริงคุณมีสาบานให้ตายเถอะคุณเป็นคนยังไงบ้าง
ไม่มีทางนะ รักแท้คือการแย่งชิง รักไม่จริงคือการเสียสละ
คุณไม้ทำไมคุณเสียง
เอาคตินี้บ้างดิ เดี๋ยวยึดคตินี้
ก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กอ่ะกุ๊กกุ๊กกักกักเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรัวเหมือนกุ้งเต้นไม่เป็นขบวนทั้งเคาะทั้งขวนชวนเปิดประตู เปิดประตูอ้าวเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูใจ จบแล้ว
ขอบคุณมาก